สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกินะคะซึ่งตอนนี้นะคะหลายๆคนก็น่าจะรู้จักเธอในนามของยูกิไหทองคำนั่นเองนะคะหลังจากที่เธอเนี่ยนะคะก็ได้มีการลงจากวงหมอลำเสียงวิหกนะคะแล้วก็ได้มีการอัปเดตว่าเธอเนี่ยได้มีการเซ็นสัญญานะคะกับทางค่ายไหทองคำนั่นเองนะคะซึ่งก็ถือได้ว่ามีอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะที่คอยดูแลนะคะในเรื่องต่างๆนั่นเองนะคะแฟนๆหลายๆคนก็ต่างสนับสนุนนะคะแล้วก็รอติดตามกันเรียกได้ว่าที่ผ่านมานะคะยูกิก็มีทั้งไปออกรายการสัมภาษณ์นะคะหรือว่าจะเป็นการไปออกงานนะคะที่ร้านต่างๆตามคิวงานนั่นเองก็เรียกได้ว่าตอนนี้คิวงานเธอเนี่ยก็คือแน่นมากๆเลยนะคะเท่าที่เราเนี่ยได้เห็นการอัปเดตออกมาก็ถือได้ว่าแฟนๆก็ยังคงสนับสนุนนะคะยูกิ เพ็ญผกาซึ่งเธอก็ถือได้ว่าเดินทางนะคะตามเส้นทางของเธอนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เก่งมากๆเลยนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าไม่แปลกเลยที่แฟนๆเนี่ยยังคงสนับสนุนแล้วก็ติดตามเธอนะคะเพราะว่ายูกิเธอก็ถือได้ว่าตอนนี้อายุเพียง15ปีเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มากความสามารถนะคะแล้วเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าแฟนๆนะคะก็ยังคงมีการพูดถึงแล้วก็ support เธอเนี่ยตลอดเลยแต่เหมือนอย่างล่าสุดนะคะที่เราก็ได้เห็นยูกิไปออกรายการกับทางช่อง Workpoint นะคะก็มีการไปสัมภาษณ์ทางรายการโต๊ะหนูแหม่มก็ได้มีการพูดถึงนะคะเกี่ยวกับเส้นทางการเป็นหมอลำของเธอพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของเธอนะคะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักเธอเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เห็นถึงแบบว่าเส้นทางของเธอนะคะรวมทั้งครั้งนี้ก็มีคุณแม่อย่างแม่อุ้มเนี่ยไปร่วมสัมภาษณ์ด้วยนะคะแล้วนอกจากนั้นนะคะก็เหมือนว่าจะเห็นอย่างล่าสุดซึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะเหมือนว่ายูกิเนี่ยเธอก็จะมีทางละครติดต่อมาอะไรประมาณนี้นะคะก็แว่วๆมาว่าน่าจะเป็นของทางช่อง Workpoint หรือเปล่านะคะเกี่ยวกับหมอลำประมาณนี้อันนี้คืออาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะก็ได้พูดคร่าวๆนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีการลง detail ไปลึกยังไงก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันนะคะก็น่าจะเป็นผลงานละครที่แบบว่ายูกิเธอก็น่าจะดีใจมากๆเพราะว่าเธอเองนะคะก็ถือได้ว่าเดินตามเส้นทางความฝันของเธอครั้งนี้เนี่ยมีละครอะไรมาเนี่ยเธอก็น่าจะดีใจนะคะแล้วก็น่าจะได้เห็นผลงานของเธอในจอแก้วหรือว่าวงการละครเนี่ยเร็วๆนี้นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางของเธอนะคะแล้วเธอก็ได้มีการแบบว่าไปทำงานที่หลากหลายมากๆทำให้เธอเนี่ยได้เก็บประสบการณ์ในวัยเพียง15ปีเท่านั้นแต่เรียกได้ว่าผ่านงานผ่านอะไรเนี่ยมาเยอะจริงๆนะคะทำให้เธอเนี่ยได้พัฒนาฝีมือของตัวเองเนี่ยนะคะขึ้นไปเรื่อยๆเราก็เชื่อเลยนะคะว่าในอนาคตก็อาจจะได้เห็นผลงานของเธอที่แบบว่าหลากหลายขึ้นนั่นเองนะคะยังไงก็ต้องมารอติดตามกันเหมือนว่าครั้งนี้ก็ได้มีการออกมาพูดถึงก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าจะเป็นละครแนวไหน จะแบบว่าเล่นตอนไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะมีการอัปเดตออกมานะคะ ยังไงแฟนๆก็รอรับชมกันได้เลยอีกหนึ่งผลงานอีกหนึ่งเส้นทางของยูกินะคะสำหรับยูกิไหทองคำนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็ต่างแบบว่าสนับสนุนแล้วก็มีการพูดถึงเธอเนี่ยนะคะอยู่เรื่อยๆเลย เราก็เชื่อนะคะว่ายูกิเนี่ยเธอก็น่าจะมีการอัปเดตผลงานของเธอเนี่ยนะคะออกมาอยู่เรื่อยๆตลอดนะคะแล้วทางอาจารย์ประจักษ์ชัยก็เคยได้มีการมาอัปเดตว่ายูกิเนี่ยมีงานเข้าเนี่ยรัวๆเลยนะคะ ทั้งงานร้องเพลงงานคอนเสิร์ตงานพรีเซนเตอร์อะไรประมาณนี้นะคะ รวมทั้งก็ได้มีการออกมาพูดถึงเกี่ยวกับงานละครในตอนนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ยังไงก็ต้องมารอติดตามรอสนับสนุนกันก็เชื่อเลยนะคะว่ายูกิเนี่ยเธอก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ทำทุกๆผลงานเนี่ยออกมาได้ดีอย่างแน่นอนด้วยความที่เธอเนี่ยก็เป็นคนเก่งแล้วก็มากความสามารถอีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ